สวัสดีครับ ผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูความแรงของเจ้าเดก้า อีซูซุเดก้า มา โชคอภิวัฒน์ เด้งนะครับ ดินหนืดติดกระบะ เอ๊ะ ตัวนี้ 320 หรือว่า 270 ครับ เดี๋ยวดูรหัสก่อน แม่พ่วงครับ ดินเหนียวมันติดกระบะ ถอยพุ่งครับ <laughs> จัดให้ 270 นะพี่น้อง แต่ว่าปั๊ม 320 อีซูซุเดก้า มันลงไม่หมดครับ โอ้ ท่อแตกเบิดแล้วหัวหน้าเอ้ย <laughs> ฮะ ท่อพักแตกแล้วตัวนี้ บ่เบิดบ่ โอ้ เหลือหลายพี่น้อง อ๋อ 270 พลังม้า ดินติดกระบะครับ กระบะดำ พอ พอ เปลืองน้ำมัน <laughs> อย่าโยกหลาย เดี๋ยวไปดึงออก <laughs> นี่เป็นการขุดโคกหนองนาครับ แต่ว่าเอาดินออกเยอะ งานปากบ่อพี่น้อง แต่ว่าค่อนข้างจะหนืด ถ้าฝนไม่ตกก็จะแข็งโป๊กครับ 270 วิ่งคันเดียวพี่น้อง งานปากบ่อ โอ้ จ้างมาแต่ไสนี่ ฮะ จ้างมาแต่ไส ออกสื่อบ่ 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 ออกบ่ อ่ะ มาดู SANY SY 204 ครับ ขุดโคกหนองนาพี่น้อง นี่เริ่มจะสวยงามครับนี่ แต่งตรงนี้ โอ้ แต่ว่าชั้นล่างนะดินแข็งโป๊ก ปัญหาดินติดกระบะ ต้องขูดหน่อย โอ้ M70 นะพี่น้อง 70 แรงม้า ดูว่า SANY SY 204 ใส่กี่ตัก เริ่มจะเป็นรูปร่างครับเนี่ย <laughs> รถวิ่งคันเดียวก็ใกล้ๆครับ เพิ่งเริ่มงานก็จะหลังจากฝนตก แล้วก็หยุดสงกรานต์ครับ <laughs> 158 แรงม้าเจอกับ 270 แรงม้า 204 CM50 ครับ มิตซูบิชิ 0.93 ลูกบาศก์เมตรสำหรับปุ้งกี โอ้ ฟันเริ่มหมดแล้ว K3V ครับ คาวาซากิ ปั๊มไฮดรอลิก ดูว่าจะ แรงไหมใส่กี่ตัก เปิดก็เปิดมุมได้สวยครับนะ นี่ เป็นชั้นๆไป ปัจจุบัน SANY SY200C ก็3 ล้านต้นๆนะพี่น้อง รถขุดขนาด 20 ตัน โอ้ลืมนับเดี๋ยวว่ากี่อุ้มครับ ช่วงล่างไบแท็ก 80 เซน roller 7 ตัว carrier 2 ตัว ไอ้หนุ่มตีครับ หนุ่มตีจากแดนแผ่นดินใหญ่ เอา สัญญาณออกตัวครับ 270 โอ้ ไม่สโลว์กันครับพี่น้อง โอ้มียุบครับมียุบ ตามไปฟังเสียงท่อเขาหน่อย ไหนๆก็มาแล้วครับ โอ้หม้อก๋วยเตี๋ยวตัวนี้ หม้อก๋วยเตี๋ยวเล็กครับ อ่ะดำเลย วิ่งใกล้ๆครับไปกลับ 20 เมตร 30 เมตรครับ <laughs> คือเทแล้วไม่หมดครับ ดินลงไม่หมดนี่คือปัญหา เครื่องนี่ควันถือว่า เครื่องยังแน่นอยู่ครับ8 น็อตหน้าหลัง2 เพลา6 สูบ Direct Injection ครับ แชสซีใหญ่ครับแชสซีใหญ่ ช่วงล่างใหญ่ ผ่านไหมน้องผ่าน โอ้ถ้า6 ล้อนี่หนืดแน่ครับ M70 เปลือยเลยครับเปลือย4 สูบ เอ๊มีเทอร์โบไหมนี่ โอ้แรงดีเหมือนกันครับ ออกต่ำครับสายต่ำ70 แรงม้า มีซึมครับมีซึมน่าจะอายุเยอะ เรียบร้อยครับ ค่อยๆปาดไป เดี๋ยวดูว่ามีเทอร์โบไหม ผมว่าน่าจะมีครับ ฝั่งนี้ เอ๊ะทำไมไม่เห็นมีเทอร์โบ จัดเต็มอุ้มครับไอ้หนุ่มตี มีเสียงครางนิดๆสำหรับ K3V สนใจก็สอบถามได้ครับ กับ SANY SY200C อ๋อ270 พลังม้า โอ้ดินนี่ยุบเลยครับ ถ้าไม่ใช่สองเพลานี่หมดสิทธิ์นะพี่น้อง หรือว่าถ้า <laughs> ม้าไม่เยอะ ถ้าต่ำกว่า 200 นี่อาจจะขึ้นบ่อไม่ได้ครับ โอ้ ดูทางไปในตัวเลย เอา สัญญาณว่าอีก อีกครับ <laughs> มีเสียงบุ้นนะครับ บู้บู้บู้ ดินเกาะกระบะครับพี่น้อง ไม่หมดครับ <laughs> ดินเหนียวติดครับ <laughs> มีผู้กำกับด้วยครับ อ้อ เรียบร้อยครับพี่น้อง ดินลงหมดแล้ว ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ